อะไรนะ เขาจะสู้กับพวกที่เหลือพร้อมกัน ไอ้หนุ่มนี่เพิ่งสู้ไปได้เก้ายก และกล้าพูดแบบนั้นหรอ หมอนี่เสียสติไปแล้ว เขาไม่ได้เสียสติ เขาบ้าไปแล้วต่างหาก มาดูกันว่าไอ้หนุ่มนี่จะโดนกระทืบตายยังไง ใช่แล้ว
ทุกครั้งที่ฉันได้ยินพวกมนุษย์โง่นี่ ฉันปวดหัวจัง เจ้านายบอกว่าเขาจะให้ฉันสู้ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่นั่น หนอย ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรทำเลย
หลี่เสี่ยวฟาน นายพูดเองนะ วันนี้ฉันจะเป็นสักขีพยานว่ามีคนรนหาที่ตายเอง นายมัวบื้ออะไรอยู่ หมอนี่พูดเอง รีบเอานักสู้ที่เหลือมา เรื่องนี้ ในการประลองไม่เคยมีกรณีนี้มาก่อน ผมขอถามคุณไคโจก่อนนะ ไม่เป็นไร ฉันยินดี นายชื่อหลี่เสี่ยวฟานใช่ไหม ถึงแม้ว่านายจะรีบตาย ให้ฉันเตือนนายหน่อย หลังจากนี้ นายจะเผชิญหน้ากับปรมาจารย์ เก้าสิบเอ็ด คน อย่าห้าวให้มากจะดีกว่า กลับคำไม่ได้แล้วตอนนี้ ฉันไม่สนนายหรอกไคโจ ถ้าฉันชนะ นายติดหนี้ฉันอย่างหนึ่ง ติดหนี้นายเหรอ ติดหนี้อะไร ไม่มีอะไร ฉันขอแค่หัวของนาย อวดดีนัก นายอยากได้หัวฉันเหรอ นายมีความสามารถพอเหรอ เริ่ม ให้เขาสู้เลย มาดูกัน ว่าใครจะฆ่าไอ้หนุ่มนี้ได้วันนี้ ฉันจะให้รางวัลคนนั้น สามสิบล้านบาท ผมเอง คนที่สิบ ต่อไป คนที่สิบเอ็ด ต่อไป คนที่สิบสอง ไอ้หนุ่ม นายอวดดีมากไปแล้วนะ ฆ่าเขาเลย เล่นไอ้เด็กนี่เลย คนที่สามสิบหก คนที่สามสิบเจ็ด คนที่สามสิบแปด ฮะ ชายคนนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม เขาโหดเกิน เขาอัดนักสู้ไปเกือบห้าสิบคนแล้วตอนนี้ อะไรนะ ฉันตาฝาดไปหรอ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ